รถในพจนานุกรมคือยานพาหนะ แต่ไม่ใช่เครื่องวัดฐานะในสังคมนะคะ วันนี้เรกกี้ก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอกับทางคุณลูกค้ากันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้เลย Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6 E ตัวนี้ได้เป็น CNG โรงงานนะคะ ปี 2012 ได้ไปเกียร์ออโต้นะคะ มาดูเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถตลาดอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ใครช่วงนี้นะคะ ที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าได้ไปนะคะ ประหยัดมากๆเลย เพราะได้ไปเป็น CNG โรงงานเลยนะคะเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันของเขากันเลยนะคะ ก็ลูกค้าได้ไปนะคะแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้แม็กขอบ 15 ยางเป็นปี 2020 นะคะ ให้ลูกค้าไปทั้งหมด 4 เส้นกันเลยค่ะ ก็คันนี้ออปชั่นนะคะ ก็จะมีตัวไฟเลี้ยวมุมกระจกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โดยรวมถือว่าสวยงามนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ CNG โรงงานก็จะมีโลโก้ CNG ติดอยู่ข้างหลังให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเครื่อง 1,600 ตัว E ค่ะลูกค้า ก็มีตกแต่งพาดมาด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามค่ะโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะคะ Corolla Altis นะคะ แบรนด์ Toyota นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้าย ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ว่าจะมีพื้นที่กว้างกันขนาดไหน ในส่วนของตัวด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปเป็น CNG โรงงาน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บถังแก๊สนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็มีค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่ได้กว้างมากเนาะเพราะตรงนี้จะติดถังแก๊สนะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ ทุกอย่างมีครบค่ะลูกค้าอยู่พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเก็บกระเป๋าได้นะคะ 2-3 ใบนะคะ ลูกค้าถือว่าก็สะดวกแก่การใช้งานนะคะ ประหยัดประหยัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะสำหรับคันนี้ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เปิดกันเข้ามาดูเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวสีทูโทนนะคะ ลูกค้าเป็นสีเบจสลับกับสีเทานะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน ก็มาดูในส่วนของตัวข้างในกันเลยสำหรับคันนี้ก็พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ก็จะมี ระบบนะคะ CNG โรงงานให้เราเรียบร้อยแล้ว กระจกเป็นกระจกนะคะ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ ซ้ายขวานะคะ ออโต้ทั้ง 4 บานเลยค่ะ ก็คันนี้โดยรวมนะคะ ก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะคะ ตัววิทยุของเขานะคะ ก็จะรองรับ FM AM นะคะ MP3 ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า มีในส่วนของตัว CD ให้เรา ก็แอร์ก็ใช้งานง่ายค่ะ เป็นระบบนะคะ เมนวลมือนะคะ มือหมุนนะคะ ลูกค้าสามารถปรับน้ำยาแอร์ ปรับ ความแรงนะคะ แล้วก็ได้รอบทิศทางเลยค่ะ ก็ในส่วนของตัวเพดานนะคะ เพดานค่อนข้างสะอาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ม่านบังแดด ไฟส่องสว่างนะคะ ตรงกลางแล้วก็ฝั่งด้านหน้านะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ติดทุกดวงนะคะ ก็ภายในของเขานะคะ ขึ้นชื่อว่า Altis นะคะ กว้างอยู่แล้วค่ะลูกค้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ก็ในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าถือว่าค่อนข้างกว้างเลยเหมือนกันนะคะ ก็นั่งกันได้อยู่ประมาณ 3 คนนะคะ ก็ถ้าเทียบกับราคาตัวรถปีรถแล้วก็ความประหยัดนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคันนี้ ใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานแบบประหยัดประหยัดนะคะ ก็ตัวนี้แนะนำเลย CNG โรงงานคันนี้เลยค่ะ ราคาแค่ 200,000 นิดๆเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมราคากันนะคะ ว่าจะได้ราคากันเท่าไหร่ ก็ก่อนจะมาชมราคานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูก่อนเลยนะคะ ลูกค้า ก็สำหรับคันนี้นะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลย ก็ดูได้เลยนะคะ น้ำมันไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มแน่นอนค่ะ แล้วก็การันตีให้นะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะนี่รับประกันให้เราเลย และสำหรับใครที่รอชมราคากันนะคะ คันนี้คุ้มแน่นอนค่ะลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6E CNG โรงงานลูกค้าได้ไปเป็นเกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะ และใครที่ดูวิดีโอดูไลฟ์อันนี้นะคะลดพิเศษให้ลูกค้าไปเลยถึง 20,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเหลือเพียง 219,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถ walk in เข้ามาเลยนะคะ ร้านเราอยู่มีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 64 นะคะ search เข้าไปเลยค่ะ บริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะคะ หรือจะติดตามกันตามลิงก์ด้านล่างอันนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ